สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรายังคงกลับมาอยู่กับงานมาม่า 2020
ใช่แล้ว
คลิปนี้เรามากับ Stray Kids
ใช่จ้ะ
น้องๆเด็กหลงนะคะ เป็น perp ของน้องๆ ในงานมาม่าปีนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
อ่า จ้ะ
Victory Song โอ้โหมาอย่างดุ
อืม สงครามกรุงทรอยเหรอ
โอ้
อืม
มิโล ใครอ่ะ มินโฮเหรอ
ต้องซูมหน้า โอ้โอ้โอ้ ดุดันดุดัน
เออ มินโฮ โอ้โหน้องจะมารบ ฉันจะออกรบ
โอ้
โอ
โอ้
้
อุ้ยชอบตอนดึงเมื่อกี้ชั่ว
โอ
มา
้
โอ้โห แข็งแรงมาก
จริง
เนาะมามามา ฉากต่อสู้หนึ่งมา อ๋อหมุนควง
เสียงฟิลิกคือเท่อะ
อืมหน้าเทด้วย
เสียงเหมือนโดนแทง
เอออ๋อ
อ่ะดึงอ๋อ
สานต่องานเพื่อนเพื่อนแทงแล้วฉันก็ดึงต่อ
โอ้
อืม คนเมื่อกี้คือซึงมีใช่ไหม
เขาคิด stage ดีจังเลยอ่ะ
โอ้โอ้สวย อุ๊ย มันดูยิ่งใหญ่มากเลยเนาะ
โอ้
อุ๊ยดีดีเอออันนี้ดีอันนี้ดี้
โอ้ โอ
โอ้ดีดีดีโอ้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  นักดาบ
โอ้
โอ้ เฮ้ยดีอ๋อส่งต่อกันไป
ไม่เก๋วะมึง
เฮ้ยมึงดีจังเลย อ๋อ โอ้โห บังชา
อืม
อ๋อโอ้ประกาศศักดานะ
อุ้ยดีชอบอ่ะ
อุ้ยมึงอันนี้คือเล่นดีมาก
stage นี้คือใช่เลยอ่ะคือชอบเลยอ่ะน่าติดตามว่ะ
มันเป็นเรื่องเป็นราวไง
โอ้
โอ้
ดุมากอ่ะ
มึงอันนี้คือดีมากเลยนะ
Kingdom หมอที่เขาจะไปแข่ง Kingdom
โอ้โหดูดิภาพรวมเวทีคือแบบ
โอ้โหก็ดีอ่ะ ที่จง CG มาคือแบบ
ใช่ โอ้
โอ้โห
เราชอบการแต่งหน้ามากเลยอ่ะ คือแต่งหน้ากับชุดเชิ้ตอะไรแบบไปด้วยกันหมดเลยเนาะ โอ้โห
คือดูแล้วลุ้นอ่ะ ดูดิดึงแบบเงี้ยโอ้โห
โอ้โห โอ้ดูดู
โอ้โหฮยอนจิน
จิกจิกก็แบบ
inner ดีมาก
สายตาจิกคือดีมากโอ้
โอ้ โอ้
กูไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วเฟียงทิ้งไป
ย เฮ้ย inner โคตรดี
อ่ะสวมมงกุฎ
ไป Kingdom ไป Kingdom
เอาไม่สวมเลยจ้ะอ๋อ
น้องแบบมึงมาเลย
อุ้ยมึงอันนี้ดีอันนี้ดีนะ
ดีมาก
Stray Kids อันนี้คือดีมากเอาจริง
มากมันทำให้รู้สึกแบบน่าติดตามเลยอะตอนเนี้ยคือรู้สึก โอ้
ๆคืออยากดูต่ออ่ะเอาจริงๆนะ
พูดไม่ถูกคือเห็นแล้วอยากดูใช่คือแบบ
แต่ถือว่าอ่ะเป็นแบบ เป็นการปิดปี 2020 ที่สวยงามเลยนะของ Stray Kids เนี่ยรู้สึกว่าอันนี้แบบดีอันนี้ดีมากเลย
ดู เป็นการปูที่แบบว่าเหมือน
คือมันมีเรื่องมีราวอ่ะในการแสดงอ่ะ
เขาบอกว่า เหมือนเขาบอกว่า perp ของ ATEEZ แล้วที่เราเคยดูไปแล้วแล้วก็ตัวนี้ของ
อ่าฮะ
Stray Kids แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งของ The Boyz จะเป็นเรื่องราวต่อๆกันเกี่ยวกับการที่สามวงนี้เขาจะไปแข่งใน Kingdom
อ่า อ่าอ่า
มันทำให้รู้สึกแบบอยากติดตามมากเลยอะว่าแบบ
ใช่ว่าแบบว่าคือในภาคต่อการแข่งขันแล้วอ่ะมันจะเป็นประมาณไหนใช่ไหม
ในรายการเขาจะคิดภาพอะไรอะไรยังไงออกมา ใช่น่าติดตามมาเลย
แต่แสดงดีนะ
อันเนี้ยดีมาก inner ดีมากค่าเต้นแบบดุดัน prop เพิบมาหมด
แล้วเหมือนกับคือเราเห็น คือการแสดงแล้วคือแบบคือเราพอจะเดาได้ว่าคือแบบช่วงเรื่องราวมันจะเป็นประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยเออดีตรงที่ว่าแบบคือเราสามารถแบบ
อืม
พอจะอ่านเรื่องแบบ
ไม้เห็นเนาะ
แบบดูไปได้ด้วยอย่างเงี้ย
เปิดสงครามแล้ว
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เปิดสงครามแล้วแย่งชิงมงกุฎ
ถือว่าแบบว่าเป็นการแสดงที่สวยมากเลยอ่ะ
ตอนจบเหมือนขิงเบาๆไหมสุดท้ายพวกฉันน่ะเป็นคนได้ <laughs> เออสุดท้ายแล้ว
<laughs> สวมมงอย่างนี้เหรอ ไม่แต่คือดีมากเลยนะภาพรวมอ่ะภาพรวมสวยมากเลย
มงอยู่ในมือฉัน จริงดีมากยังไงก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่ารายการมาเราอาจจะหยิบ stage ในรายการมา react กั่นก็ได้ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เราไปกันก่อนนะ
อ่าใช ครับ ไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย